มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่ามกลางเสียงแสดงความยินดี ก็กลายเป็นดราม่าร้อนขึ้นนะคะ หลังจากครูเบียร์ตอบตกลงคบหาดูใจกับโปรต้า แต่ว่าชาวเน็ตต่างโฟกัสไปที่โพสต์ของจอยพี่สาวเนเงิน ที่ได้โพสต์ว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนเก่าเราเลย ล่าสุดจอยออกมาเคลื่อนไหวบอกต่อ จากที่ขอปกป้องตัวเองอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่หลายคนบอกว่าอ่านแล้วเข้าใจในมุมของจอย บ้างก็ติดอยู่กับเรื่องราวที่จอยได้โพสต์ เรื่องของแฟนใหม่หน้าคุ้นงานนี้สาวจอยชี้แจง ส่วนเรื่องผู้ชายที่มีประเด็นเอาเป็นว่าเราได้มีความสัมพันธ์กันในระยะสั้น และได้จบลงไปนานแล้ว ต่อมาวันหนึ่งในเดือนธันวาคม 2566 เป็นวันเกิดน้องในกลุ่ม ทางผู้ชายได้โทรมาที่จอยบอกว่าขอมาดื่มต่อด้วย และนั่นคือวันแรกที่จอยแนะนำให้พี่ๆในแก๊งรู้จักกับผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเห็นว่าชอบตีกอล์ฟเหมือนกัน ต่อมาอีกตุลาคม 2567 พี่ๆในแก๊งได้นัดกับผู้ชายไปที่ห้องซ้อมกอล์ฟ ทั้งฝั่งน้องแล้วก็ฝั่งผู้ชายต่างก็ได้โทรตามให้จอยไปหา นั่นคือวันที่น้องได้เจอกับผู้ชาย พอหลายๆอย่างเริ่มชัดขึ้นได้มีคนเคยโทรไปให้คุยกับน้องเรื่องนี้ เพราะเห็นว่าน้องเคยอยู่กินในบ้านของจอยประมาณว่าทำแบบนี้ได้ใช่ไหม ส่วนทางฝั่งผู้ชายถ้าจะบอกว่าจำไม่ได้หรือแค่คุยก็แล้วแต่ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนั้นเอาเป็นว่ารู้ดีแก่ใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ